สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เนื้อเรื่องใหม่ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของบริษัทที่ไม่ได้แค่ผลิตสินค้า แต่เขากำลังผลิตเชื้อเพลิงของโลกอนาคต ถ้าอีลอน มัสก์คือคนสร้างจรวดและรถยนต์ไฟฟ้า ชายที่ชื่อเจนเซ่นหวง หรือเจนเซ่นหวัง ก็คือคนสร้างสมองให้กับทุกอย่างเหล่านั้น วันนี้เราจะไปดูเส้นทาง 33 ปีของ NVIDIA จากวันที่เกือบเจ๊ง สู่บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกตัวจริง พร้อมทั้งเรื่องราวแผนการอนาคตต่างๆ ที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนโลกของเรา ในไม่ช้าก็เป็นได้ กำเนิดในร้านเดนนิส 2536 เชื่อไหมครับว่าบริษัทเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในโลก ไม่ได้เริ่มในโรงการาจเหมือน Apple หรือ Amazon แต่มันเริ่มในร้านอาหารเดนนิสในซิลิคอนแวลลีย์ครับ 3 วิศวกรผู้ฝันกลางวัน ในปี 1993 ชาย 3 คนได้แก่เจนเซ่นหวง จาก LSI Logic คริสมาลาโคสกี้ และเคอร์ติสเพรียม จาก Sun Microsystems มานั่งดื่มกาแฟและคุยกันว่า ทิศทางต่อไปของคอมพิวเตอร์คืออะไร The Vision พวกเขาฟันธงว่ากราฟิกจะเป็นหัวใจสำคัญ พวกเขาต้องการสร้างชิปที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์แสดงผม 3D ได้สมจริงเพื่อการเล่นเกม NVIDIA พวกเขาตั้งชื่อบริษัทว่า NVIDIA มาจากคำว่า Invidia ในภาษาละติน ที่แปลว่าความอิจฉาหรือ Envy โดยใช้สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ และเริ่มก่อตั้งด้วยเงินเพียง 140,000 ดอลลาร์เท่านั้น ต่อมาเฉียดเจ๊งและปาฏิหาริย์จากเซกาปี 1995 ถึง 1997 หลังจากนั้นเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ชิปตัวแรกของพวกเขาคือ NV1 ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะมันดันไปสวนทางกับมาตรฐานที่ Microsoft หรือ DirectX ตั้งไว้ นาทีวิกฤต ในปี 1996 NVIDIA เหลือเงินใช้ได้อีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ เจนเซ่นหวงต้องเลิกจ้างพนักงานเกือบครึ่งบริษัท เซกามาช่วยชีวิต ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อเซกายักษ์ใหญ่เกมจากญี่ปุ่น จ้างให้ NVIDIA ทำชิปสำหรับเครื่องเกมคอนโซล หรือ Dreamcast ในเวลาต่อมา แม้ตอนนั้นเทคโนโลยีของ NVIDIA จะยังไม่สมบูรณ์ แต่เจนเซ่นยอมสารภาพกับ CEO Sega ตรงๆ และขอให้เขาส่งเงินมาให้ก่อนเพื่อรักษาบริษัทไว้ และ RIVA 128 เงินก้อนนั้นทำให้พวกเขาพัฒนาชิป RIVA 128 ได้สำเร็จ มันขายดีถล่มทลายถึง 1 ล้านชิ้นใน 4 เดือน และนั่นคือตั๋วรอดตายใบแรกครับ
การเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดหุ้นโดย IPO และการถือกำเนิดของคำว่า GPU 1999 ปี 1999 คือปีที่โลกต้องจารึกชื่อ NVIDIA ครับ เข้าสู่ตลาดหุ้น IPO NVIDIA นำหุ้นเข้าซื้อขายใน NASDAQ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 1999 ที่ราคา 12 ดอลลาร์ต่อหุ้น ก่อนแตกหุ้นหลายครั้ง GeForce 255 ในปีเดียวกัน พวกเขาเปิดตัวชิปที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน และ NVIDIA นิยามมันว่า GPU หรือ Graphic Processing Unit เป็นครั้งแรกของโลก มันไม่ใช่แค่การ์ดจอธรรมดา แต่มันคือตัวประมวลผลที่ฉลาดกว่า CPU ในงานบางประเภท Acquiring 3DFX ในช่วงปี 2000 NVIDIA เข้าซื้อกิจการ 3DFX คู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ทำให้พวกเขากลายเป็นราชาแห่งโลกการ์ดจออย่างเบ็ดเสร็จ ต่อมา CUDA เดิมพันที่ถูกหัวเราะเยาะ 2006 นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของบริษัทครับ ในปี 2006 เจนเซ่นหวงตัดสินใจทำสิ่งที่นักลงทุนมองว่าบ้า คือการสร้างซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า CUDA แนวคิด เจนเซ่นต้องการให้ GPU ไม่ได้มีไว้แค่เล่นเกม แต่ต้องการให้มันคำนวณอะไรก็ได้ หรือ General Purpose Computing ความล้มเหลวในช่วงแรก การใส่ CUDA ลงไปในชิปทุกตัวทำให้ต้นทุนสูงขึ้น แต่นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์กลับยังไม่สนใจ หุ้น NVIDIA ร่วงกราว และถูกวิจารณ์อยู่นานนับ 10 ปี แต่เจนเซ่นไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าสักวันโลกจะต้องการพลังการคำนวณมหาศาลแบบนี้ เข้าสู่ยุค Big Bang ของ AI 2012 ถึง 2022 และแล้ววันที่เจนเซ่นรอคอยก็มาถึงในชื่อของ Deep Learning AlexNet 2012 นักวิจัยใช้การ์ดจอ NVIDIA เพียง 2 ตัว ในการฝึก AI ให้จำแนกรูปภาพได้แม่นยำกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ราคาพันล้าน ผลลัพธ์นี้ทำให้โลกตะลึง และบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google Facebook และ Amazon ต่างแห่กันมาซื้อชิป NVIDIA The Data Center Shift จากที่เคยพึ่งพารายได้จากเด็กเล่นเกม NVIDIA เริ่มขยับเข้าสู่ Data Center พวกเขาสร้างชิปตระกูล Tesla V100 และ A100 เพื่อรันโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตโลก Acquisition of Mellanox การซื้อบริษัท Mellanox ในปี 2020 ด้วยมูลค่า 7,000 ล้านดอลลาร์ ทำให้ NVIDIA ไม่ใช่แค่คนทำชิป แต่เป็นคนคุมระบบทางด่วนข้อมูลในศูนย์ข้อมูลทั่วโลก
ยุคทองแห่ง AI และ Blackwell 2023 ถึง 2026 เมื่อ ChatGPT เปิดตัวในปี 2022 โลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล NVIDIA กลายเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันในยุคตื่นทอง AI H100 ทับ H200 Dominance ชิป H100 กลายเป็นสินค้าที่หายากกว่าทองคำ ทุกบริษัทเทคโนโลยีต้องการมันเพื่อฝึก AI รุ่นล่าสุด The Trillion Dollar Club ในปี 2023 NVIDIA กลายเป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์แห่งแรกที่มีมูลค่าเกิน 1 ล้านล้านดอลลาร์ และพุ่งทะยานสู่ 2 และ 3 ล้านล้านดอลลาร์ในปีต่อๆมา จนเบียดกับ Apple และ Microsoft ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกในบางช่วง Blackwell 2025/2026 ล่าสุดกับการเปิดตัวสถาปัตยกรรม Blackwell ที่ทรงพลังกว่าเดิมหลายเท่า เจนเซนประกาศว่า เรากำลังสร้างโรงงานปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Factories ซึ่งจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมทุกอย่างในโลก The King Slayers เหล่าผู้ท้าชิงบัลลังก์ในปี 2026 ในปี 2026 NVIDIA ไม่ได้สู้กับแค่บริษัททำชิปด้วยกันแล้วครับ แต่พวกเขากำลังสู้กับลูกค้าของตัวเองด้วย 1. เมื่อลูกค้ากลายเป็นคู่แข่ง Big Tech Custom Chips Google TPU V6 ทับ V7 Google คือผู้บุกเบิกการทำชิป AI เองมานานที่สุด ชิป TPU ของพวกเขาถูกออกแบบมาเพื่อรันโมเดลอย่าง Gemini โดยเฉพาะ ซึ่งมีประสิทธิภาพต่อราคาดีกว่าการเช่าชิป NVIDIA ในบางงาน Amazon Trainium 3 และ Microsoft Maia 200 ทั้งสองยักษ์ใหญ่เริ่มบังคับให้ลูกค้าคลาวด์ของตัวเอง หันมาใช้ชิปที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง เพื่อลดการพึ่งพา NVIDIA และลดต้นทุนมหาศาล Meta MTIA Mark Zuckerberg ประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครมาคุมชะตากรรมของ Facebook และ Instagram เขาจึงเร่งสร้างชิปประมวลผล AI ของตัวเอง เพื่อรันระบบแนะนำคอนเทนต์และโฆษณา 2. AMD คู่ปรับตลอดกาลที่ตามมาติดๆ MI 400 Series ในปี 2026 ชิปตระกูล Instinct ของ AMD เริ่มไล่กวด NVIDIA ทันในแง่ของฮาร์ดแวร์ โดยเฉพาะการให้หน่วยความจำหรือ VRAM ที่เยอะกว่าในราคาที่ถูกกว่า The Software Gap จุดอ่อนเดียวของ AMD คือซอฟต์แวร์ ROMCM แต่ในปี 2026 เหล่านักพัฒนาเริ่มสร้างเครื่องมือที่ทำให้การสลับจาก NVIDIA มาใช้ AMD ทำได้ง่ายขึ้นมาก ทำให้กำแพงล้อมเมืองของ NVIDIA เริ่มมีรอยร้าวครับ 3. Apple และ The Edge AI ในขณะที่ NVIDIA ครองศูนย์ข้อมูล แต่ Apple ครองกระเป๋ากางเกงครับ ชิปตระกูล M5 M6 ในปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อรัน AI ที่ซับซ้อนได้ โดยไม่ต้องต่อเน็ต ทำให้ Apple กลายเป็นเจ้าพ่อ AI ในระดับผู้ใช้งานทั่วไป หรือ Edge Computing ซึ่ง NVIDIA ยังเข้าไม่ถึงจุดนั้นอย่างเต็มตัว ประเด็นสำคัญต่อมา The Geopolitical Minefield ความเสี่ยงที่เงินก็แก้ไม่ได้ ต่อให้ NVIDIA มีวิศวกรที่เก่งที่สุดในโลก แต่ถ้าการเมืองโลกขยับเพียงนิดเดียว ทุกอย่างอาจหยุดชะงักได้ทันทีครับ 1. ชะตากรรมของไต้หวัน TSMC Connection นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด หรือ Single Point of Failure ครับ ชิปล้ำสมัยที่สุดของ NVIDIA เกือบ 100%ผลิตโดย TSMC ในไต้หวัน หากเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐในช่องแคบไต้หวัน หรือมีการปิดล้อมเกาะ สายพานการผลิต AI ของโลกจะหยุดชะงักทันที NVIDIA จะไม่มีชิปขาย และโลกจะเข้าสู่ยุคมืดทางเทคโนโลยีทันทีครับ 2. กำแพงภาษีและการแบนชิป US China Tech War รัฐบาลสหรัฐสั่งห้าม NVIDIA ขายชิปตัวท็อปให้จีนอย่างเด็ดขาด ทำให้ NVIDIA เสียรายได้มหาศาลจากตลาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในขณะที่จีนก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ หัวเว่ยและกลุ่มบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ในจีน เริ่มผลิตชิป AI ของตัวเอง เพื่อใช้ภายในประเทศ แม้จะยังตามหลัง NVIDIA อยู่ 2-3 ปี แต่มันก็ทำให้ NVIDIA สูญเสียอิทธิพลในจีนไปอย่างถาวรครับ 3. ความเสี่ยงด้านห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain Risk การผลิตชิป AI 1 ตัวต้องใช้ส่วนประกอบจากทั่วโลก เช่น แผ่นเวเฟอร์จากญี่ปุ่น เครื่องจักร ASML จากเนเธอร์แลนด์ และหน่วยความจำ HBM จากเกาหลี หรือ SK Hynix และ Samsung ความขัดแย้งระหว่างประเทศในจุดใดจุดหนึ่ง อาจทำให้ราคาชิปพุ่งสูงขึ้น หรือผลิตไม่ได้ตามเป้าครับ เรื่องต่อมา AI Bubble ใช่ไหม ความเสี่ยงทางการเงิน อีกหนึ่งคำถามสำคัญในปี 2026 คือ ความคุ้มค่าครับ บริษัทเทคโนโลยีทุ่มเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ ซื้อชิป NVIDIA ไปสร้าง AI แต่ถ้า AI เหล่านั้นยังสร้างกำไรกลับมาได้ไม่มากพอ นักลงทุนอาจเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือฟองสบู่หรือไม่ หากความต้องการชิป AI ลดลงกระทันหัน NVIDIA ที่สต็อกของไว้มหาศาล อาจจะต้องเผชิญกับภาวะกำไรวูบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในยุคขุดคริปโตครับ
ต่อมา 4 ประเด็นที่ต้องรู้เกี่ยวกับ NVIDIA 1. การเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ทำไมต้อง GPU The CPU versus GPU analogy ผู้ฟังหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าทำไมต้องชิป NVIDIA ชิปคอมพิวเตอร์ทั่วไป CPU ทำ AI ไม่ได้เหรือ การเพิ่มการเปรียบเทียบง่ายๆ จะทำให้เนื้อหาดูฉลาดแต่ย่อยง่ายครับ คำอธิบาย เปรียบเทียบ CPU เหมือนศาสตราจารย์ระดับโลกหนึ่งคนที่เก่งมาก สามารถแก้โจทย์เลขยากๆ ได้ทุกรูปแบบ ทำงานทีละอย่างแต่ซับซ้อน ส่วน GPU ของ NVIDIA เหมือนนักเรียนประถม 1,000 คน ที่อาจจะไม่เก่งเท่าศาสตราจารย์ แต่ทุกคนบวกเลขง่ายๆ ได้พร้อมกัน ทำไม AI ถึงเลือก GPU เพราะการสอน AI คือการให้มันดูรูปภาพ หรืออ่านข้อความนับล้านล้านครั้ง ซึ่งเป็นการคำนวณง่ายๆ ที่ทำขนานกันไป Parallel Computing นักเรียน 1,000 คนจึงทำงานเสร็จเร็วกว่าศาสตราจารย์คนเดียวมหาศาลครับ 2. Software is the real moat. NVIDIA ไม่ได้ขายแค่เหล็ก แต่ขายระบบนิเวศ คนส่วนใหญ่โฟกัสที่ตัวชิป แต่ความลับที่ทำให้คู่แข่งตามไม่ทัน คือ Software Stack ครับ Omniverse เจนเซนหวงกำลังสร้างโลกเสมือนที่แม่นยำตามกฎฟิสิกส์ เพื่อให้บริษัทอย่าง BMW หรือ Amazon เข้าไปจำลองการสร้างโรงงานหรือหุ่นยนต์ในโลกเสมือนก่อนสร้างจริง Digital Twins Earth 2 โครงการจำลองสภาพภูมิอากาศโลกทั้งใบด้วย AI เพื่อพยากรณ์ภัยพิบัติล่วงหน้า ซึ่งต้องใช้พลังของ NVIDIA ทั้งหมด จุดขาย คู่แข่งอาจจะสร้างชิปที่แรงเท่า NVIDIA ได้ แต่คู่แข่งไม่มีซอฟต์แวร์ และชุมชนนักพัฒนาที่แข็งแกร่งเท่า NVIDIA นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนถึงยังต้องรุมซื้อ NVIDIA ครับ ด้านมืดและหัวข้อถกเถียง คือวิกฤตพลังงาน The Energy Crisis นี่คือประเด็นที่คนในยุค 2026 กังวลมากที่สุด และจะทำให้คุณดูเป็นกลางและทันโลกครับ Data Center กินไฟ การรัน AI รุ่นใหม่ๆ ต้องใช้ไฟฟ้ามหาศาล มีการคาดการณ์ว่าศูนย์ข้อมูล AI ทั่วโลกอาจกินไฟเท่ากับประเทศขนาดกลางทั้งประเทศ ความท้าทาย NVIDIA จะแก้ปัญหานี้อย่างไร เจนเซนหวงเริ่มพูดเรื่อง Accelerated Computing ว่ามันประหยัดพลังงานกว่าการใช้ CPU แบบเก่า แต่ผู้ฟังควรได้รับรู้ว่าความสะดวกสบายของ AI มีราคาที่โลกต้องจ่ายเป็นพลังงานและความร้อนครับ 4. วัฒนธรรมองค์กร ความล้มเหลวคือวิชา เพิ่มเรื่องราวส่วนตัวของเจนเซ่นหวง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
ความถ่อมตัว แม้จะรวยล้นฟ้า แต่เขายังไปกินข้าวที่ร้านเดนนีสสาขาเดิมบ่อยๆ การบริหาร เขาไม่มีโต๊ะทำงานประจำ เขาเดินไปทั่วออฟฟิศและขอให้พนักงานส่งอีเมลสิ่งสำคัญ 5 อย่างที่ทำในสัปดาห์นี้ ให้เขาโดยตรงวันละหลายร้อยฉบับ เพื่อให้เขารู้ปัญหาหน้างานจริง ๆ ความผิดพลาด เขาเคยพาสินค้าไปล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขาจะพูดเสมอว่า จงวิ่งหนีความตาย แต่อย่าวิ่งหนีความผิดพลาด Run for your life, but don't run from your mistakes.
บทสรุป ความสำเร็จของ NVIDIA ตลอด 33 ปี สรุปได้ด้วยคำเดียวคือ Vision and Grit วิสัยทัศน์และความอึด เจนเซนเป็น CEO ที่ใส่แจ็คเก็ตหนังเป็นเอกลักษณ์ เขาบริหารแบบ Flat Organization ไม่มีระดับชั้นที่ซับซ้อนเพื่อให้ข้อมูลไหลลื่นที่สุด และกฎเหล็กของเขาคือ ไม่ไล่พนักงานออกในช่วงวิกฤต แต่จะให้ทุกคนช่วยกันสู้เพื่อหาทางรอดแทน จากร้านเดนนีสสู่สมองของ AI โลก NVIDIA คือบทเรียนที่บอกเราว่า ถ้าคุณเชื่อในอนาคตที่คนอื่นยังมองไม่เห็น และคุณอึดพอที่จะรอมัน วันหนึ่ง โลกทั้งใบจะมาหมุนรอบตัวคุณ NVIDIA 2026 สงครามชิปล้อมด้านและระเบิดเวลาทางภูมิรัฐศาสตร์ ผู้อยู่รอดคือผู้ที่ปรับตัวเร็วที่สุด NVIDIA ในปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่บริษัททำชิปอีกต่อไป แต่พวกเขาคือบริษัทแพลตฟอร์ม ทางรอดของพวกเขาคือต้องเร่งสร้างซอฟต์แวร์ CUDA ให้แข็งแกร่งจนใครก็ย้ายออกไม่ได้ และต้องรีบกระจายความเสี่ยงในการผลิตไปที่สหรัฐหรือยุโรปให้เร็วที่สุด ในโลกเทคโนโลยี ความสำเร็จคือเป้าหมายที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา วันที่คุณหยุดวิ่ง คือวันที่คุณเริ่มแพ้ และเจนเซนหวงรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครครับ คุณอาจจะจบด้วยการตั้งคำถามให้ผู้ฟังคิดต่อว่า ในยุคตื่นทอง คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนขุดทอง แต่คือคนที่ขายพลั่ว และในยุค AI NVIDIA คือคนที่ขายทั้งพลั่ว ทั้งแผนที่ และทั้งเครื่องจักรที่ขุดทองให้เราอัตโนมัติ คำถามคือ เมื่อทุกคนมีพลั่วที่ฉลาดที่สุดในมือแล้ว คุณจะขุดเจออะไรในขุมทรัพย์ AI นี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ